คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชิน ที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความ
คุณรักครอบครัวอย่ามัวเมายาเสพติดสามสี่พวกเราตัวแทนคณะสีแสดสวัสดีค่ะ
คุณพ่อเชิญท่านในเลยครับ คุณพ่อครับ
กีฬา
คุณพ่อนายกเชิญท่านในเลยครับ
ศึกษา ไม่พึ่งพายาเสพติด พวกเราตัวแทน
พ่อเชิญทางนี้ครับ
สีเขียว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนไทยหัวใจสีขาวร่วมกันต้านยาเสพติด พวกเราตัวแทนคณะสีเหลือง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าสดใส ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนนี้จีวาสวัสดีค่ะ
คนนี้จีวะสวัสดีครับ
สามสี่พวกเราตัวแทนคณะสีฟ้า สวัสดีค่ะ
สามสี่หนึ่งอ่ะสองอ่ะสามสี่หนึ่งสองสามสี่ผมนายเป็นเพชรวรรณดี
ดิฉันนางสาวจิรดาเฮาประมงค่ะ
สามสี่เศรษฐกิจจะพังพินาศถ้าคนทั้งชาติ
พังพลาดแบบลำยอง
ว่าโถ
พวกเรา
พวกเรา
คณะสีชมพู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาระการเรียนรู้สุขศึกษาพลศึกษารับผิดชอบในส่วนนี้นะครับ
ที่คนทั่วไปเขาจดจำ เพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน
ทุกคนต้องหลอมรวมใจให้เป็นหนึ่งให้ได้ครับ ด้านนอกได้ยินเสียงช่วยด้วยครับ
เราจะไปเรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรา To be number one ฝันของพวกเราที่ขอมีใจดวงเดียว และเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครๆจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเรา
ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่าหนาบวชลูก
ที่เพราะมีใจดวงเดียวกัน
ห่างไกลยาเสพติดข้างนอก ล่าเริง
จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่เพราะมีใจ
มาเจิดไกลแท้นอ ระวังไม่ถึงถวยลูกนะลูก
ดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
กว่าจะเต้นได้ขนาดนี้ครับ ท่านคณะกรรมการครับเราซ้อมเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี
ทุกอย่างออกมาจากหัวใจหมดเลย
สิ่งนี้ที่ต้องกา
ตัวแทนของห้าคณะสีมาสองคน
ร
หลอมรวมให้เป็นแสดเขียวนะครับ ขอมอบเชิงสัญลักษณ์ให้กับท่านประธาน อันนี้เชิงสัญลักษณ์ครับไม่ใช่ที่เกียร์บุรีนะครับท่านประธานครับคือหักได้บุหรี่เลิกได้ถ้ากล้าหักนะครับ
เรานอนไม่หลับแม่อุ้มผ้าตา เดินกล่อมลูกจนกว่าลูกจะหลับ แม่ไม่เคยง่วง
จากมาตั้งนานเมื่อไร จะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นอุ่นใจที่วกวนของคนในเมืองกรุง
ถ้าพวกเองมีอยู่กับแม่พวกเองก็รักแม่พวกเองมากๆนะ เออถ้าพวกเองไม่มีท่านอยู่แล้วพวกเองจะเสียใจนะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่เราเตรียมความพร้อมในการรับน้องนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในโครงการพี่รุกมารับน้องนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะ เป็นระเบียบอย่างยิ่งเลยนะครับถึงว่าจะเป็นวันแรกก็ตามแต่นะครับก็ถือว่าน้องๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
นี่แหละ ที่ยังรอน้องอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับ
มหาโพธ
รั้วแสดเขียวของเราค่ะ
ิ ชินโยจา พุทธรูปัง
เฮีย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำนะครับ เขาเรียกว่า step by step นะครับถ้าไม่ได้ step แรกไม่ผ่านนะครับโอเคไหม โอเคนะจ๊ะเอาล่ะ ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ขออีกห้าที ขออีกทีดังๆปรบมือรวมใจ ปรบมือรวมใจเฮ้นะครับไม่มีการตบมือปรบมือรวมใจ ปรบมือรวมใจ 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 กิจกรรมนี้ถ้าเธอไม่ได้ปรบมือรวมใจปรบมือรวมใจ ปรบมือรวมใจ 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 ปรบมือรวมใจปรบมือรวมใจปรบมือรวมใจ โอ้ยอย่าดูแต่ฉันปากพูดด้วย ฉันรู้ว่าฉันน่ารัก แล้วฉันก็เป็นได้ เอาล่ะเอาล่ะ ปรบมือรวมใจ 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 สามสี่
สีเหลือง
ภูเวียงวิทยาคม แหล่งอบรมสร้างคนดีสีสยามเรียนรู้คู่ฟ้าสง่างามเอ่ยนามแล้วภาคภูมิใจ ธงแสกเขียวพันเกลียวสามัคคี หลักชีวีคือพระธรรมคำจุนไว้ ศิษย์ผู้เวียงสร้างชื่อเสียงเกียรติวินัย แกร่งกายใจกล้าหาญกตัญญู เรามีความรู้ชูเชิดหน้า ศีลธรรมจรรยา มารยาเชิดชู เก่งกีฬาพาเฟื่องฟู เราศิษย์มีครูอยู่ในธรรมแต่กำดี ภูเวียงวิทยาคม ฝึกอบรมลูกหลานไทยไว้ศักดิ์ศรี ชาติศาสนากษัตราราชินี ชีพเราพลีเทิดไว้ให้ยืนยง ภูเวียงวิทยาคม แหล่งอบรมสร้างคนดีสีสยามเรียนรู้คู่ฟ้าสง่างามเอ่ยนามแล้วภาคภูมิใจ ธงแสกเขียวพันเกลียวสามัคคี หลักชีวีคือพระธรรมคำจุนไว้ ศิษย์ผู้เวียงสร้างชื่อเสียงเกียรติวินัย แกร่งกายใจกล้าหาญกตัญญู เรามีความรู้ชูเชิดหน้า ศีลธรรมจรรยา มารยาเชิดชู เก่งกีฬาพาเฟื่องฟู เราศิษย์มีครูอยู่ในธรรมแต่กำดี ภูเวียงวิทยาคม ฝึกอบรมลูกหลานไทยไว้ศักดิ์ศรี ชาติศาสนากษัตราราชินี ชีพเราพลีเทิดไว้ให้ยืนยง